สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ควบรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผม ได้ขับลัดเลาะไปตามริมเขื่อนป่าสัก เป็นทางที่ชาวบ้านไว้หาปลาหลังเขื่อนป่าสัก และนี่คือต้นตาลคู่ที่ใครหลายๆคนอยากมาถ่ายกับต้นตาล หลังจากขับเล่นได้สักพักหนึ่ง ผมก็จำได้ว่ามันมีสะพานกลางแม่น้ำ ผมเลยรีบไปตำบลมะนาวหวานเพื่อไปขึ้นเรือที่นั่น พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า ผมมาถึงตำบลมะนาวหวาน และได้รู้ว่าเรือรอบสุดท้ายมีแค่ 4 โมงครึ่ง ซึ่งผมมาถึงที่นี่ตอน 6 โมง
มาไม่ทันเรือ เรือเขาไม่ไปกันแล้ว โอ้เสียดายมากเลยอ่ะ คืออยากไป อยู่แค่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ความไม่รู้และการมาครั้งแรกของผม ทำให้ผมอดนั่งเรือไปที่สะพานลอยน้ำ แต่ไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้า ผมจะกลับมาที่แห่งนี้อีกครั้ง